นี่ครับและแล้วก็ได้มาแล้วนะครับว่านหอมแดงนะครับที่ไปขุดกับพ่อมานะครับ จะสังเกตดูนะครับนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับ นะครับหัวโตกันเลยทีเดียวนะครับ นะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะครับผมก็ไม่เคยกินก็จะได้ลองกินคราวนี้แหละครับ เห็นว่าสรรพคุณมากมายเลยทีเดียวแล้วก็อร่อยนะครับอันเนี้ยพ่อก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยงั้นพ่อจะทำ ต้มขาหมูให้กินนะครับเนี่ย พ่อก็ไปตลาดมาเมื่อเช้านะครับ ก็ได้ขาหมูมานะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพ่อเนี่ยจะปรุงวัตถุดิบว่านหอมแดงนี้นะครับกับขาหมูนี่ยังไงนะครับเห็นพ่อบอกว่า มันจะแดงนะครับซึมเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ เดี๋ยวมันลองดูกันครับ อันนี้หอมแดงที่ผ่าแล้ว
นี่เนี่ย เออผ่าได้ข้างในนั่นแหละดูรูปแบบมันนั่นคือหอมแดง
อ๋อ นี่นะครับว่านหอมแดง
เออนั่นผ่ามาแล้ว ข้างในมันเป็นอย่างนั้น
เป็นรูปทรง
นั่นแหละ
รีรีนะครับรูปทรงรีรีเหมือนเหมือนเป็นซ้อนๆกันอยู่
เออ คือจริงๆไอ้ตัวนี้นี่นะ
นี่นะครับหัวมัน
เขาจะต้มแบบผ่าไม่ผ่าไม่ไม่ไม่แปลกแต่เราจะผ่ามันเท่านั้นเอง บางคนก็ต้มทั้งหัวนี่แหละแต่เราผ่าให้มัน
อืม บางคนก็ต้มทั้งหัวนะครับทั้งหัวได้
มันดูดี อืมแต่เราจะผ่า
ไว้ขนาดน้ำแค่ล้างน้ำยังแดงเลยครับ
น้ำแดงเดี๋ยวก็ดูเวลาต้มนะ
ครับ
พอต้มอ่ะน้ำจะแดงกระดูกจะแดง นี่
นี่ครับเราก็มาผ่านะครับ
ในนี้แดงหมดทุกตัวแดงหมด
อืม
กระดูก
อันนี้ส่วนของขาหมูใช่ไหมพ่อ
แดงหมด อืมขาหมูขาหมู
นี่นะครับต้มใส่กับขาหมูนะครับ
แดงหมด อ่า แล้วก็
โอ้ข้างในเป็นชั้นๆเลย
ความอร่อยของมันนะ มันไม่ได้ใส่อะไรมากมายไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายนะ
อืม
มันไม่มีไม่มี เครื่องเทศไม่มี
เหมือน
ไอ้เครื่องยาไม่มีอะไรทั้งสิ้น
นี่นะครับ
แต่พอรสชาติมันออกมาแบบ
อันนี้เรากัด
มันแปลกมาก
เรากัดชิมได้ไหมครับว่ามันมันรสยังไง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวลองกัดชิมดูครับว่ายังไง
ลองลองดูลองดูว่ามันรสชาติไงเพราะ
นี่ครับโอ้แดงแดงมากเลย
ตัวนี้ก็ไม่เคยชิม เลย
อืม
น่าจะจืดๆสงสัยไม่เคยไม่เคยไม่เคยกัด
มันจืดแต่มันมีความแบบ
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่เคย
ยังไง
นี่ดู
อืม นะ
เนี่ยยังไม่ไม่ไม่เคยกัดมันกิน ว่ามันยังไง
เหมือนกัดตอนแรกเหมือนจืดนะแต่เหมือนมันมีแบบ
มันค่อยออกฤทธิ์
มันมีฤทธิ์แบบยังไงไม่รู้อ่ะแบบ ปื๊ดขึ้นมานิดนึงอะครับ
อืม
มันมีฤทธิ์แบบ ฉุนๆขึ้นมานิดนึง
อืมแต่ว่า
ฉุนๆเฝื่อนๆมานิดนึง
ก็ลองกินดิบๆแบบนี้แล้วก็ตอนปรุงสุก
แต่ ตอนตอนปรุงก็ค่อยดูอีกทีนึงว่ารสชาติในน้ำมันจะมายังไง
แล้วค่อยดูว่ามันรสชาติมันมันแปลกเปลี่ยนไปขนาดไหน
ครับ
คือ อย่างหนึ่งก็คือ ดูว่าในการต้มเที่ยวนี้เราจะไม่มีถั่วแม้แต่เม็ดเดียว แต่ มันเหมือนกับว่าเราต้มถั่วแล้วก็กลิ่น กลิ่น ถั่วแล้วก็ความหวานของถั่ว ความมันของถั่วนะมันมาจากไหนไม่รู้
อืมครับ
ข้นมัน
เดี๋ยวต้องลองดูถ้าเกิดต้มแล้วได้ถั่วได้อะไรมันก็จะจะ
แล้วใส่ถั่วนุ่นด้วยไหม
เออ
ได้แบบรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงฮะก็คือเน้นเน้นตัวนี้เป็นวัตถุดิบหลักเลย
เออ อืม
ตัวว่านหอมแดงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพ่อจะต้มให้ดูนะครับ
ไม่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 จริงๆไอ้ตัวนี้คือเราใส่หอมแดงอย่างเดียวไม่ได้ใส่อย่างแต่ว่าคือ ต้มขาหมูนี่สูตรจากนี้ที่เรากินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนี่เขาจะใส่ฟองเต้าหู้
อืม
ใส่ฟองเต้าหู้เมื่อก่อนก็ใส่ฟองเต้าหู้กับถั่วขาว แต่นี่คือเราไม่ใส่ถั่วขาวเพราะว่า หอมแดง มันมีรสชาติเหมือนกับถั่วขาวทุกอย่างเลย ถั่วขาวคือมีความหอม
อืมครับ
ความมันความหวาน เป็นรสชาติที่ว่า ถั่วที่เขาไว้ต้มขาหมูของ สูตรคนจีนสมัยก่อนที่เรากินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าโอ้มันสุดยอดสุดยอด พอมากินในนี้นะมันก็เกิดความ งงกันว่ามันมีรสถั่วมัน ถั่วนี่คือมันทำให้น้ำมันข้นนะข้นแล้วก็มัน เออนั่นแหละถั่วแดง แค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ ไหนอะไอ้ฟองตู้เราอยู่ไหน อ่า
นี่นะครับว่านหอมแดงที่
เออ
พ่อซอยมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้วแล้วคอยดูความมหัศจรรย์ของมันนะ ว่า พอเสร็จพอสุกแล้วนะ แล้วจะงงกับมันว่าเฮ้ย แล้วกลิ่นถั่วมันมาจากไหนวะ
อืมครับทั้งที่ผมชิมดูเมื่อกี้มันก็ไม่ได้มีกลิ่นถั่วอะไรนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันกินแบบ
เออ
จืดแล้วก็เปื่อนขึ้นมาปื๊ดมานิดนึง
แล้ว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 กลิ่นถั่วที่ว่านะมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่านี่นะ
อะไรเงี้ยครับ
พ่อนี่
หอม
นี่
มัน
นี่ในนี้นะ
หอมมันหวาน
แต่ว่าแต่เดี๋ยวพ่อลวกมันต้องลวก
คืออันนี้เราใช้ตัวหนึ่ง เนี่ยสูตรที่ต้มแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้วคือไม่ใส่อะไรมากอย่าง
มีขาหมู
กับฟองเต้าหู้
ว่านหอมแดงแล้วก็ฟองเต้าหู้
ฟองฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้เดี๋ยวอ่ะแช่น้ำมันให้มันพองนิดนึง
อืม
เสร็จแล้วนี่ใส่แค่นี้แหละแล้วก็ ปรุงรสมันหน่อย นิดเดียว เออ แต่พอความอร่อยมันไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่ตัวปรุงรสนะมันอยู่ที่หอมแดง
อืมครับ
เพราะว่า พอพอกินยังไงแล้ว ไอ้ตัวปรุงรสนั้นมันไม่ใช่ถั่วมันไม่มีกลิ่นถั่วไม่มีความมันไม่มีความข้นอะไรนะ แต่ถามว่าไง เราใส่ผงชูรสนิดเดียวอ่ะ คือ คือเพิ่มเหมือนเหมือนทำกับข้าวมันก็ใส่เครื่องปรุงให้มันอร่อยขึ้นมานิดนึง ไอ้นี่คือ สูตรของคนที่เขาทำแล้วเขาก็บอกมาเราก็เอาตามเขานั่นแหละ จริงๆถ้าคนจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า เราไม่ได้กินมันประจำนานๆกินครั้งนี้ แต่ถ้าคนเรากลัวนะกลัวเอง มันกลัวในสิ่งที่ว่ามัน มันเกินไปมั้ง ไม่ใช่ว่าเราเป็นกินเป็นอาหารที่ว่า หลักนะ แต่หมายความว่า เราทำอาหาร หนึ่งครั้งมากิน ใส่ชูรสมันหน่อยนึง มันเพิ่มรสชาติในการกิน แค่นั้นไม่ใช่ว่าใส่มาก ไอ้ที่เรากินของตามร้านข้างนอกกันนะไอ้นั่นก็ใส่กันเยอะๆแต่เราไม่ได้ใส่เยอะๆใส่แค่มันนิดเดียว เพราะคนที่เขาบอกถามว่าเนี่ยใส่อะไรไหม คือของเขานี่ไอ้นี้ ขาหมูแล้วก็ชูรสนิดเดียว แต่ของเรานี่คือความที่เราเคยชินกับใส่ตัวนี้ คือกินตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ มันชอบ ไอ้ฟองเต้าหู้นี่ พอต้มแล้ว มันอร่อย มาทำนะปรากฏว่าทำแล้วกินมาแล้วนะ รสชาติ น้ำอะไรต่างๆไอ้ที่บอกกลิ่นถั่วกลิ่นอะไรที่ว่าเราเคยกินที่มัน ที่บอกว่าอร่อยนะ ปรากฏว่ามันจางกลิ่นมันไม่มากเพราะหัวมันยังเล็กแต่ชุดนี้นี่ ถือว่าโอเค
ครับอันนี้หัวใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่
ครับหัวใหญ่
หัวใหญ่ แล้วก็ หลังจากต้มสุกแล้วก็ค่อยมาลองกันว่า มันเป็นตามที่ว่ากันหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้กินคนเดียวนะ หลายคนที่เขาทำมันก็ บอกตรงกันหมดว่าเออรสชาติมันอย่างนี้จริงๆมีกลิ่น ถั่วความมันความหวานของถั่ว ซึ่งมันมาจากไหนก็คือมาจากตัวนี้หอมแดง ไอ้นี้เดี๋ยวเรา ต้มน้ำให้มันเดือด นิดนึง คือเทน้ำทิ้งนิดนึงกันว่า บางทีหมูบางตัวมันสาบ คือถ้าเราต้มแบบนี้ถ้าว่ากลิ่นหมูมันสาบนะมันก็ รสชาติไปเลย อันนี้คือเป็นการป้องกันว่า
ต้มทิ้งไปน้ำหนึ่ง
ต้มทิ้งสักน้ำหนึ่งให้น้ำเดือดคือล้างล้างเผื่อว่า บางทีหมูมัน ก็บอกไม่ถูกนะหมูบางตัวมันมันสาบนะ
ครับ
มันมีความสาบของ หนังของอะไรของมันนะเป็นหมู หมูอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูก มันจะเป็นหมูแก่หรือว่า หรือว่าอะไรไม่รู้ บางทีมันกลิ่นมัน มันไม่สะอาดอ่ะ นี่ของเราก็คือ ง่ายๆแค่นี้คือต้มน้ำหนึ่งน้ำพอน้ำเดือดแล้วก็เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็เนี่ย หอมแดง ฟองเต้าหู้ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะนอกจากชูรสนิดนึง
ครับ
แล้วรสชาติจะออกมาแบบ โคตรสมบูรณ์เลย
อันนี้พ่อก็จะต้มน้ำแล้วก็ทิ้งไปน้ำหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็
กันกัน
กัน
กันว่าหมูมันจะมีกลิ่นสาบ
ครับ
อะไรขึ้นมาก็เป็นการที่ว่าต้มน้ำแรกเผื่อกลิ่นสาบมันมีก็มันจะได้ไปกับน้ำแรกก่อน
พอ ครับแล้วเราก็เติมน้ำสอง
อ่าแล้วน้ำสองก็เป็นน้ำจริงเลย
พอ ครับพอน้ำสองเสร็จแล้ว
น้ำสองจริงๆก็คือหมายว่าเป็นการ ต้มเลย
ต้มเคี่ยวจริงๆเลย
ต้มเคี่ยวเลย
แล้วเราใส่อะไรก่อนครับระหว่างฟองเต้าหู้กับ
อ๋อไอ้นี่นี่เป็นของย่อย
ว่านหอมแดง
เป็นของย่อยง่าย เคี่ยวไว้น้ำไปก่อน
ครับอ๋อ
เคี่ยวไว้น้ำไปสักพักเพราะไอ้นี่มัน มันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าไอ้นี่ต้องต้มให้เปื่อย
ครับในการเคี่ยว ครับ
ไอ้นี่ใส่ใส่ใส่ทีหลังไอ้นี่ใส่ทีหลังเพราะไอ้นี่ใส่แป๊บเดียวเปื่อยไอ้นี่ใส่แป๊บเดียวเปื่อยเพราะว่า
อืม
อ่าแต่ว่าไอ้นี่เราอาจจะต้องใส่ก่อนเพราะว่า ต้องการรสที่มันไปเคี่ยวเคี่ยวไปในเนื้อในกระดูกในอะไรมันใส่ก่อน
ตุนไหม
ไอ้ตัวนี้นี่ถึงว่ามันจะเปื่อยจะอะไรนะ
ครับผม
เพราะเพราะเราไม่ใช่กินเป็นผักเป็นอะไรนะเพราะนี่มันเป็นเครื่องปรุงอ่ะ
ไม่หรอ
ครับ
นี่คือเป็นเครื่องปรุง
อ๋อเอามาปรุง
มันจะย่อยมันมันมันจะเป็นอะไรช่างมัน
ครับผม
มันจะมันจะเละไม่เกี่ยวเลย ตัวนี้คือต้องใส่เพราะว่าความอร่อยมันอยู่ที่ตัวนี้เอาทั้งหมดคือตัวนี้มันทำให้อร่อยขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็ถามว่าตัวนี้มันมันมีรสชาติอร่อยไหมมันก็ไม่มี คือตัวนี้เขาทำมาจากฟองเต้าหู้ธรรมดา เขาเรียกฟองเต้าหู้อ่ะคือคือเต้าหู้นี่เขาทำ วิธีการทำไงก็จำไม่ได้น้องผมก็ทำเป็นเอาไปตากน้ำเต้าหู้แล้วไปตากแห้งยังไงไม่รู้ เคี่ยวไว้มันแห้งยังไงไม่รู้แล้วก็มา
ล้างล้างกระทะให้ด้วยจะไปอาบน้ำ
มาเป็นเส้นขึ้นมา ซึ่งจริงๆไอ้ตัวนี้ไม่มีรสชาติอะไรเลยเพียงแต่เป็นโปรตีนเท่านั้นเอง
ครับก็จะมีแค่นี้นะครับก็คือขาหมู
แค่นี้
จะใส่ไซซินด้วยไหมไม่ใส่
นะครับแล้วก็ใส่
นี่แหละ
ไหมใส่ซินไม่เอา
ว่านหอมแดงแล้วก็
เออ
ฟองเต้าหู้
แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึง
แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดนึงนะครับ
นิดนึงเออไม่ไม่ใส่มาก
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาชิมกัน
เพราะนั้นความอร่อยนี่นะมันไม่ได้อยู่ที่ผงชูรสนะความอร่อยคือมันอยู่ที่ตัวนี้แต่ถามว่า
ครับ
คนที่กินแต่ละคนพอชิมไอ้ต้ม
นี่เลยครับ
ขาหมูหอมแดงนี่นะ ทุกคนจะงงเลยว่ามันเออมันมันมันมายังไงว่าความอร่อยที่มีความมันของถั่ว ความหวานคือความกลมกลืนเหมือนกับว่าเราต้มขาหมูเนี่ยเราใส่เครื่องเทศใส่เครื่องยาใส่อะไรสารพัดอย่างไปในกระด้งอะ
โอ้ยได้กลิ่นถั่วจริงๆด้วยแม่ กลิ่นหอมเลย
อืมเปิดเพลงออก
อ๋อ
ดูนะ
นี่นะครับโอ้โหแดงเลยอ่ะ
มันจะทำให้แดง
อันนี้เนื้อ โอ้ เนื้อแดงตามที่พ่อบอกเลยครับ
กระดูกมันก็แดงด้วยเนี่ยเนี่ยกระดูก
เนี่ย อืม อันนี้คือพอพ่อต้มน้ำทิ้งไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมครับแล้วก็เราก็มาใส่หม้อนี้ใช่ไหมครับ
ใส่หม้อนี้เลย
หม้อนี้แล้วก็
แล้วก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็ตุ๋นเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อแป๊บให้มันเย็นก่อน
อืม
เอาดู
นี่ครับไหนครับ
ดู ตะกี้มดมาเต็ม
นี่นะครับขาหมูโอ้โหเนี่ยรู้สึกว่าสีแดงมันจะซึมเข้าไปจริงๆด้วยครับ
มันซึมไปในกระดูกเลย
อืมเนี่ยเนี่ย ก็คือชิ้นหมูของเราเนี่ยกลายเป็นสีแดง นะครับนี่
กระดูกก็แดงด้วย
อืมอ๋อนี่ผลของผลของว่าน
กระดูก
ว่านหอมแดงนะครับ โอ้โหเนี่ยกระดูกสังเกตดูครับกระดูกเนี่ยยังแดงเลย สุดยอดเลยครับ ส่วนกลิ่น
ไปดูไหม
อ่ากลิ่นเหมือนเหมือนถั่วจริงๆแม่
อืม
กลิ่นมันเหมือนถั่วเลยไม่รู้กลิ่นถั่วนี่มาได้ยังไงอันนี้อันนี้เราไม่ได้ใส่ถั่วใช่ไหมแม่
ไม่กินถั่ว
อ่าเราเราไม่ได้ใส่ถั่วเลยอ่ะ
แต่กินไอ้ไอ้เนี่ยไอ้นี่แดงถ้าลองชิมดูไหม
อ่าแม่แม่ลองตักเอาเลยเลยครับ
ตักตักให้ดูนะตักใส่ถ้วยเหรอ
ครับตักใส่ถั่วตักใส่ถ้วยก็ได้ครับ
หรือว่า ไม่เชื่อ
อืม
เหมือนเป็นมันๆด้วยเลยเหมือนใส่กะทิอะนะ
เออแต่อันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรเลยใช่ไหมครับเราก็แค่ผงชูรสนิดหน่อยแค่นั้นก็คือมีแค่หมู
ปรุงอะไร เต้าหู้พ่อทำไมมันมันเละหมดเลย
หมูแล้วก็เต้าหู้ แล้วก็ว่านหอมแดงนะครับโอ้
เละทุก
โอเคครับแม่พอ พอแล้วครับ
ใช่ไหม
เนี่ยจะให้ดูว่า โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ยแดงจริง
ให้พ่อดู
แดงจริง และไม่ได้เชื่อมีกลิ่นหอมของถั่วด้วยตามที่พ่อบอกไปเลย นี่ครับแดงจริง อืมซึมไปกับ เนื้อหมูจริงๆนะครับแล้วก็กระดูกก็ยังแดงนะครับ
แดง เอาแล้วแต่ไม่เอาตะวักนี้อ่ะ
ชิมดูไม่รู้รสชาติ นั่นแหละไม่เห็นเป็นเมื่อก่อนพ่อทำมันจะเป็นชิ้นๆนะ
แต่ไม่เอาตะวักนี้อ่ะ
หรือว่าเต้าหู้มันเปื่อยหมด
ก็ตุนนะตุนนะตุนนะนี่
อืมแดงเลยครับ
นี่ตุน เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยว
เต้าหู้เปื่อยนุ่นตักไปแล้วเธอชิมดู
เอา
เต้าหู้ไม่มีระวัง ร้อนร้อน
อือหือ
ร้อน นั่นเดี๋ยวเพิ่งเปิดฝา
นี่กระดูก
อืมอันนี้ครับให้ดูกระดูกชัดๆนะครับกระดูกแดงนะครับโอ้โห
แดงนี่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 
นี่ นี่ผลของว่านหอมแดงนะครับ
กระดูกแดง
แดง
พรุ่งนี้
ไม่มีอะไรแบบนี้เลย
อ่า
ตักใส่ถ้วยสักถ้วยก็ได้ตักบาตรพรุ่งนี้ตัก
มันมาตุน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  อ่า
แต่มันมีกลิ่นของของถั่วเหมือนที่พ่อบอกจริงนะครับเนี่ยเหมือนอยู่ไกลๆยังได้กลิ่นแบบเป็นถั่ว
เดี๋ยวดิ
สรุปนะครับจากผลการทดลองนะครับโดยการต้มขาหมูใส่ว่านหอมแดง ใส่ฟองเต้าหู้นะครับแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยหรือว่าผงปรุงรสนะครับ เราก็ต้มออกมานะครับเนี่ยจะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือ เป็นสีแดงนะครับสีแดงเข้าไปในเนื้อหมูเลยนะครับ แล้วก็จะมีมีกลิ่นของถั่วนะครับ ถั่ว หลังจากที่ชิมไปแล้วนะครับก็จะมีรสชาติมันๆมีทั้งกลิ่นถั่วมีมีทั้งรสชาติที่เป็นมันเหมือนถั่วนะครับ ก็ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับไม่น่าเชื่อว่า ว่านหอมแดงนะครับจะมีจะมีรสชาติอย่างนี้นะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมชิมเปล่าๆเนี่ย มันก็จะเป็นเฝื่อนๆแล้วก็ จืดๆนิดนึงนะครับแต่พอเอามาต้มกับขาหมูแล้วทำให้ มีฤทธิ์เนี่ยทำให้ ซึมไปที่เนื้อหมูแล้วก็ซึมไปที่กระดูกหมูนะครับจะสังเกตว่ากระดูกหมูเนี่ยจะแดงเลยนะครับ แดงจัดเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสทำอย่างนี้นะครับลองไปต้ม นะครับแล้วก็ทานกันดูนะครับสำหรับว่านหอมแดงนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ